สวัสดีค่ะ YuRiUkuri นะคะ คลิปนี้เนี่ยยูริอยากจะมาแชร์ประสบการณ์การทำเลสิกของยูรินั่นเองค่ะ เป็นแบบฉบับรวบรัดตัดตอนกันเลยนะ ตั้งแต่ต้นยันจบกันเลยทีเดียวนะคะ เราสามารถติดตามได้เลยในคลิปนี้ค่ะ ไปดูกันเลย ปิ้ง เริ่มแรกนะคะก็เดินทางกันมาเลยดีกว่านะคะ โดยสถานที่ที่ยูริจะเลือกทำเนี่ยอยู่ใกล้ บี ที เอส ศาลาแดงเลยด้วยนะคะ ก็อยู่บนอาคาร United Center เลยนั่นเองนะคะ หาไม่ยากนะคะ ใกล้ๆกับรถไฟฟ้า พอเลี้ยวเข้ามานะคะ เราก็จอดรถเสร็จเรียบร้อย เดินมาตึกข้างๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะแลกบัตรกันก่อนเนาะเพื่อทำการขึ้นไปบนตึกนั่นเองนะคะ ก็ตีตีเข้าไปเลยจ้านี่เลยนะคะ พอติดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเดินคุยกับคนนี่คุณแม่อยู่ดีเข้าไปก่อน จากนั้นตามไปจ้ะอย่ารอช้านะคะอยู่ดีก็จะกดไปชั้น สิบเก้า นั่นเองค่ะ อาล่านะคะ นี่เลยนะคะ SUPREME iLASIK นะคะ ก็คือสถานที่ที่เรามาเลือกทำเลสิกกันในครั้งนี้นะคะ เข้ามาก็กรอกข้อมูลกันก่อนนะจ๊ะอ่านะคะ กรอกเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปเก็บประวัติกันนิดนึงนะคะ จะได้เป็นข้อมูล หลังจากนั้นก็มาตรวจวัดค่าสายตา โดยเขาก็จะตรวจอย่างละเอียดเลยนะคะ มีทั้งวัดความดันตานะคะ วัดความหนาของกระจกตานะคะ วิเคราะห์ความเพี้ยนของพื้นผิวของกระจกตา รวมถึงตรวจสายตาและกล้ามเนื้อโดยละเอียดนะคะ แล้วก็จอประสาทตาด้วยว่าม่านตาเนี่ยขยายดีหรือไม่นะคะ โอเคสำหรับการทำไอเลสิกหรือเลสิกหรือเปล่านั่นเองนะคะ ซึ่งยูริก็ผ่านหมดนะคะ โดยแนะนำก่อนว่าใครที่ใส่คอนแทคเลนส์มานานแบบยูรินะคะ ก็ให้หยุดการใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยติดต่อกันนะประมาณ สอง สัปดาห์นั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยใส่ไม่ค่อยบ่อยนะคะ ก็หยุดแค่ สาม วันก่อนที่จะมาทำการตรวจตาอย่างละเอียดก็พอจ้ะ สำหรับขั้นตอนการตรวจตาประเมินสายตาเนี่ยก่อนที่จะทำเลสิกก็จะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนั่นเองนะคะ โดยคุณหมอก็จะบอกก่อนว่าใครที่สามารถทำได้บ้างก็คือคนที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ มีค่าสายตาที่ไม่เปลี่ยนแปลงอย่างน้อย หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็ไม่อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์หรือให้นมบุตร ไม่มีบาดแผลใหญ่ที่ในกระจกตานะคะ รวมถึงไม่มีโรคที่เกี่ยวกับดวงตานะคะ แล้วก็ไม่มีโรคทางระบบคุ้มกันหรือว่าอะไรที่ทำให้เกิดแผลได้ง่ายอย่างเช่นโรคเบาหวานเป็นต้นนะคะ ก็คือสามารถทำได้แน่นอนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราจำเป็นจะต้องผ่านเกณฑ์ก่อนนะคะ ว่าดวงตาของเราเนี่ยโอเค แข็งแรงพอที่จะทำเลสิกได้หรือเปล่านั่นเองนะคะพอตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะให้ยูริลองใส่เครื่องมือที่จะทำไอเลสิกหรือเลสิกเลยนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนจะลองเนี่ยเสียวมากจ้ะคือก็หยอดชายาชาไปแล้วนะ แต่มันก็รู้สึกสยิวสยิวนิดนึงนะคะ ก็จะครอบเข้าไปแบบนี้นะคะ ที่จะเพื่อป้องกันไม่ให้ตาเราเนี่ยมากระพริบตาหรือหลับตาระหว่างที่เราทำเลสิกนั่นเองค่ะ และแน่นอนนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยตายูริเนี่ยผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ที่จะสามารถทำเลสิกที่เป็นชนิดที่ดีที่สุดนั่นก็คือไอเลสิคได้เลยนะคะ โดยคุณหมอเนี่ยก็จะอธิบายว่ามันดียังไงนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีที่ยูริเลือกทำนะคะ ก็คือไอเลสิคนั่นเองค่ะ ก็เป็นเลสิกชนิดที่ปลอดภัย แล้วก็มีความแม่นยำสูงที่สุดนั่นเองนะคะ ได้รับการรับรองแล้วก็พิสูจน์มาแล้วนะคะ จากองค์การนาซาเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งข้อดีของเจ้าไอเลสิคตัวนี้ที่ยูริเลือกทำนะคะ ก็คือใช้เลเซอร์ทุกๆขั้นตอนเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดบาดแผลที่น้อยมากๆทำให้เนื้อกระจกตาเนี่ยคืนตัวเร็วหรือฟื้นตัวเร็วนะคะ ที่สำคัญเนี่ยสามารถมองเห็นได้ทันทีหลังจากที่ทำเลยนะคะ แล้วก็พักฟื้นได้เร็วมากๆ แล้วก็อาการข้างเคียงอย่างตาแห้งเนี่ยก็จะน้อยกว่าชนิดอื่นๆที่เป็นเลสิกนั่นเองนะคะ ก็เลยมั่นใจแล้วก็อยากจะทำเป็นไอเลสิคตัวนี้เลยนั่นเองค่ะ อ่ะก็มาถึงวันที่เราจะต้องทำเลสิกแล้วนั่นเองนะคะ โดยทางคลินิกเนี่ยก็จะแนะนำวิธีการดูแลรักษาหลังทำเลสิกก่อนนะคะ ที่จะเข้าไปในห้องเชือดนั่นเองนะจ๊ะเออนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะแนะนำว่าห้ามโดนน้ำเนี่ยทั้งหมด เจ็ด วันหลังจากที่ทำเลสิกนั่นเองนะคะทำไมนะคะ เพื่อจะได้ให้น้ำเนี่ยไม่เข้าไปในลูกตาของเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยห้ามล้างหน้าและสระผมเลยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถใช้พวก cleansing อะไรต่างๆ เช็ดหน้าได้นะ อย่าซกมกเกินไปนะจ๊ะ แล้วก็งดการแต่งหน้าไปเลยนะคะ โดยเฉพาะดวงตาเนี่ยงดไปเลยนะคะ ห้ามแต่งอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เลยนะคะ ช่วงนั้นเราก็จะเป็นอาหมวยไปนิดนึงนะคะ อืม และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะทำเลสิกกันเลยนะคะ เริ่มต้นโดยที่เราจะต้องหยอดยาชาก่อนนะคะ เพื่อให้ตาของเราเนี่ยชานะคะ เวลาที่เราทำเนี่ยจะได้ไม่รู้สึกอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ อืมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณหมอก็จะมาแบบพูดคุยแนะนำนะคะ ว่าขั้นตอนวิธีการต่างๆ ในการทำเลสิกเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ จริงๆเนี่ยคุณหมอไม่ต้องเล่าขนาดนั้นก็ได้ จากที่หนูรู้สึกว่าไม่หวาดเสียวหนูก็เลยเสียวเลยนะคะ โอเคเนาะแต่จริงๆแล้วคุณหมอก็อยากให้เราผ่อนคลาย relax นั่นเองนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ก็สบายๆนะคะ โดยการทำเลสิกเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ รวดเร็วมากๆเลย เอาล่ะ ไปละขอเข้าห้องก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูกันว่าตาของเราจะชัดแจ๋วขนาดไหนเนาะ โดยขั้นตอนการทำเลสิกนะคะ ก็ดูไปตามรูปเลยจ้ะ เริ่มแรกเนี่ยเขาก็จะใช้เครื่องนะคะ เพื่อจดจำพื้นผิวของกระจกตาและม่านตาของเราก่อน เพื่อเก็บลักษณะของดวงตาแต่ละคนนะคะ ก่อนที่จะทำการรักษาสายตานั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้เครื่องเลเซอร์นะคะ มาเลเซอร์กระจกตาของเรานะคะ เป็นเลเซอร์ที่แม่นยำนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ใบมีดเลยนั่นเองนะคะ เป็นวิธีที่ปลอดภัยมากๆนะคะ หลังจากนั้นพอเปิดผิวกระจกตาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการยิงเลสิกเข้าไปเลยนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาสายตาของเรานะคะ โดยเนี่ยเขาก็จะแก้ไขได้อย่างแม่นยำเลยนะคะ อยากได้ค่าสายตาเท่าไหร่นะคะ ก็จัดมากรอกมานะคะ โดยคุณหมอเนี่ยให้ยูริเนี่ยยาวประมาณ ยี่สิบห้า นะคะ เพราะยูริเนี่ยเป็นคนที่สายตาสั้นแบบแกว่งไปแกว่งมานิดนึงนะคะ ให้ยาวไว้ก่อนนะคะ เผื่ออนาคตเนี่ยจะมันสั้นขึ้นนะคะ เราจะได้มีสายตาที่ยังปกติอยู่นะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดกระจกตากลับไปที่เดิมนะคะ แค่นี้เองนะคะ ก็กลับบ้านพักฟื้นได้แล้วนะคะ ง่ายมาก อ่ะและนี่ก็คือตาหลังจากทำเลสิกเสร็จแล้วนะคะ โอ้ยอย่าตกใจนะคะว่าทำไมมันถึงแดงห้อเลือดขนาดนี้นะคะ คือมันเกิดจากตัวครอบตาที่กดทับนะคะ ตอนที่เราทำเลสิกอยู่นั่นเองนะคะ แต่ไอ้รอยห้อเลือดนี่นะคะ มันจะหายไปประมาณ สองวันนะก็จะจางลงไปหมดแล้วนะคะ หลังจากทำเลสิกเสร็จแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะคะ เราจะมองเห็นชัดแจ๋วเลยอ่ะคือยูริจะมองเห็นชัดเลยนะคะ แต่แนะนำว่านะคะ หากคนขับรถโดยสารถีมาด้วยนะคะ ไม่ควรขับรถเองตอนแรกนะ ก็กลับไปนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ วันรุ่งขึ้นก็ค่อยมาใช้สายตากันใหม่แล้วกันเนาะ ก็หลังจากทำเลสิกเสร็จแล้วนะคะ วันรุ่งขึ้นเราก็จะมาตรวจตากันจ้ะ โอ้โห พอบอกเลยนะ ว่ายูริเนี่ยพอตรวจตาแล้วเนี่ยทึ่งในผลลัพธ์มากๆเลยอ่ะ คือยูริเป็นคนที่สายตาสั้นประมาณ สามร้อย กว่านะคะ แถมทั้งสองข้างเนี่ยสั้นไม่เท่ากันอีก แถมเอียงอีก เอียงก็ไม่เท่ากันด้วยนะคะ พอแบบตาเนี่ยชัดขนาดแบบว่าอ่านตัวหนังสือไกลๆเวอร์ๆได้อ่ะ สุดยอดไปเลยอ่ะ คือทึ่งมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่แบบเหมือนได้โลกใหม่เลยนะคะ ซึ่งคุณหมอบอกว่าเห็นมันชัดขนาดนี้นะคะ หลังจากนี้นะคะ ประมาณ หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือนจนถึง หก เดือนเนี่ยตาเราจะเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น และจะยิ่งมองเห็นแบบชัดสุดยอดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นอะไรที่แฮปปี้มากเลยจริงๆค่ะสำหรับการทำเลสิกในครั้งนี้ คราวนี้นะคะเรามาพูดถึงวิธีการดูแลรักษาตัวเองหลังจากทำเลสิกเสร็จใหม่ๆกันบ้างดีกว่านะคะ หลายคนสงสัยกันมาเยอะมากนะคะ ซึ่งนะคะเขาห้ามล้างหน้าห้ามโดนน้ำห้ามสระผมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอ่ยนะคะ เราจำเป็นจะต้องใช้น้ำเกลือในการเช็ดหน้าของเราให้สวยและก็สะอาดตลอดเวลานะจ๊ะ ก็เช็ดไปเลยนะคะ ตามรอบดวงตาอย่างนี้เช็ดได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ cotton bud นะคะ เช็ดนะคะขี้ตาของเราอย่าให้เหลือนะคะ เดี๋ยวจะดูไม่งามนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็หยอดยาฆ่าเชื้อนะคะ ซึ่งคุณหมอบอกให้ยูริเนี่ยหยอดทุก สอง ชั่วโมงนะคะ หรือประมาณ หก ครั้งต่อวันนั่นเองนะคะ จะช่วยฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ทำให้ตาของเราเนี่ยสมานแผลได้อย่างเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็หยอดน้ำตาเทียมนะคะ โดยหยอดน้ำตาเทียมเนี่ยเราสามารถหยอดได้เลยนะทุก สอง ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ให้เว้นกับยาฆ่าเชื้อนิดนึงนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ อย่าให้มันติดกันจนเกินไปนะคะ ถ้ารู้สึกว่าตาแห้งเริ่มมองไม่ชัดเนี่ยก็เอาน้ำตาเทียมมาหยอดได้เลยนะคะ หยอดได้บ่อยตามต้องการเลยเนาะ อันนี้มันไม่มีผลเสียอยู่แล้วนะคะ เป็นการเติมน้ำตาหล่อเลี้ยงน้ำให้กับดวงตาของเรานั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะสำหรับตอนนอนนะคะ เราจำเป็นจะต้องติดนี่เลยอุปกรณ์ของเขานะคะ ที่จะทำให้เราแปลงร่างเป็นน้องแมงวันนั่นเองนะคะ คือคุณหมอเนี่ยให้อุปกรณ์ตัวนี้มานะคะ ติดก่อนนอนเพื่อให้เราเนี่ยไม่ไปเกาหรือไปขยี้ตาเผื่อเราละมงละเมอจะได้แบบขยี้ตรงขยี้ตาทำให้กระจกตามันเคลื่อนหรืออะไรอย่างนี้เนาะติดไปเลยจ้ะก็ติดไปสักแบบเอ่อช่วงอาทิตย์แรกอย่างเงี้ยก็จะรำคาญหน่อยตอนนอนก็เหมือนแบบเป็นแมงวันตลอดเวลาแต่ไม่เป็นไรก็ดูน่ารักดีเนาะอืมนะคะสำหรับตอนกลางวันนะคะ แน่นอนว่าเราจะต้องเจอแสงแดดนะ อย่าลืมใส่แว่นกันแดดเพื่อถนอมสายตากันด้วยนะคะ โดยเน้นนะคะเป็นช่วง สองถึงสาม อาทิตย์แรกเนี่ยใส่ตลอดเวลาเลยยิ่งดีนะคะ ตาของเราจะได้พักฟื้นนะคะ แล้วก็เป็นการถนอมสายตาที่ดีมากๆนะคะ หลังจากทำเลสิกนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็คุณหมอเนี่ยจะนัดไปตรวจตานะคะ ทุกเดือนนะคะ สาม เดือน หก เดือนแล้วก็ไป หนึ่ง ปีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า หนึ่ง ปีหลังจากนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ ครบรอบหนึ่งปีแล้วนะคะ ที่ทำเลสิกมา วันนี้จะไปตรวจตากันจ้ะ ไปกันเลย นี่นะคะ ถึงแล้วบรรยากาศ อันนี้ก็เช็คการมองเห็นก่อนนะคะ
แล้วก็เดี๋ยววัดความดันตา
ความดันตาด้วย
สองอย่างแล้วก็เจอแล้วก็พบหมอ
การ ก็พบคุณหมอ
ลืมตาโต สิบเอ็ดสิบเอ็ด ขอแค่นั้นพอ
เครื่องนี้เสียวมาก
โอเคเรียบร้อยค่ะ
โอเคอันนี้ดีกว่าเยอะเลย
ดีค่ะ
มีรูปให้ดูสวยงามด้วย โอเค แล้วก็จะได้ผลตรวจมา ต่อไปเราก็จะไปหาหมอกันเลยนะคะ นี่เดินตาม รูปหมอกับตัวจริงไหม
แค่ไปเดินข้างนอกเนี่ยมันนี่เหรอ
นี่หมอ
เอาไปเปลี่ยนชุดยาวก็ได้
คุณหมอ ตอนนี้กำลังจะตรวจสายตากันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนะครบหนึ่งปีละ
โอเค ครบหนึ่งปีแล้ว
อืม ยังงองแงตาแห้งอยู่เปล่า
แห้งเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ
ช่วงช่วงที่นอนน้อยๆใช้ตาเยอะๆใช่ปะ
ใช่ จ้องคอมเยอะๆ
โอเคเพราะว่าถ้าเลสิกเองก็ไม่เกินหกเดือนนะที่มันจะแห้งจากเลสิกอ่ะถนัดไหมเนี่ย
ถนัด
ได้นะ อ่ะมองตรง ตายังจำอยู่ดี ดูขั้วตานิดนึงนะคะ ไฟเป็นเส้นตรงนะจ๊ะ
ตรงเป่ง โอเค เสร็จแล้ว
เอองามนะคะ ได้ตามเป้านะคะ ไม่ ได้ตามที่ต้องการไม่มีเอียงด้วย
ยังยาวอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
ยี่ห้า
โอเคดีแล้ว
ดีแล้ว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 
กลายเป็นคนมองยาวๆ มองใกล้ๆลืมมอง
เฮ้ยสวยนะสวยนะคะอีก อ่ากระพริบตาได้ไม่เป็นไร เออ
น่าจะ O
อ่า
Z
อืม
แล้ว Y ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเอาเอาแถวสองนะ
ไม่ใช่ เอาแถวสองเหรอ หนูไปแถวสามแล้วเนี่ย
เอาแถวสองนะ ไปตรงนั้นทำไมเราตรงนั้นมองไม่เห็น
หนูไปแถวสาม
เฮ้ยตรงนั้นต้องไปยืนตรงนี้ เราต้องยืนตรงนี้เราต้องดูแถวที่ดูอยู่เป็นแถวซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนหมายถึงคนปกติเขาจะเห็นแถวบน
อืม
แต่หนูนะมาเห็นแถวสองด้วยนี่คือตาข้างขวาตาซ้ายเมื่อกี้ที่พี่เขาว่าน่าเห็นอยู่แล้วที่แถวสองเนี่ย
อืม อ
ใช่ไหมืนั่นจริงหนูอะไม่ได้เห็นแค่แถวธรรมดาหนูเห็นแถวซูเปอร์แมนบอกเลยมันรู้ซูเปอร์แมนมันคือแถวยี่สิบสิบห้า
ม ซูเปอร์แมน ไหนเราซูมให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะในกล้องจะซูมถึงไหม ไกลมากฟ้าบเข้าไป นี่คือ
แถวบนสุดเป็นแถวคนปกติดู
แถวบนสุดเป็นแถวคนปกติค่ะ
แถวสองเนี่ยเล็กกว่าปกติ
นี่ก็ปกติ ส่วนไอกี้ก็
และล่างสุดจะไปดูทำไม
เรา เราก็ไป อ่านแถวสามเฉยเลย
ไปเราเดินกันไป
นี่ไงหนูเห็นโอจริงด้วยแถวสาม
เฮ้ยเห็นใช่ไหมเมื่อกี้
เห็นโอ
อ่ะเฮ้ยเขาไม่ค่อยเห็นกันนะตรงนั้นนะ
เออนี่คือคลังอุปกรณ์
โอเคเก็บให้เรียบร้อยแบบว่า
โอเค
ตอนนี้สิ่งที่แนะนำก็คือแว่นกันแดดแนะนำทุกคนใส่อยู่แล้วโดนแดดก็ไม่ได้ไม่ไม่ดีต่อตาอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ต้องกลัวเหมือนช่วงแรกๆถนอมแน่
อืม อืมก็ใส่แว่นกันแดด ตลอด
แฟชั่นแฟชั่น
ใส่แว่นกันแดดสวยๆตลอดเวลา
แล้วก็น้ำตาเทียมก็จริงๆแล้วแห้งจากเลสิกมันก็หมดไปตั้งแต่หกเดือนแรกแล้ว
อ๋อ
แต่ว่ามันก็จะมีแห้งได้เหมือนคนปกติที่นอนน้อยใช้ตาเยอะหลีกเลี่ยงแค่แอร์เย็นๆงั้นก็นอนได้พอ
ค่ะ
พักตาบ้างระหว่างการใช้งานปรับแถบอุณหภูมิบ้างแล้วก็เสริมน้ำตาเทียมได้เหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนทั่วไป
เหมือนคนปกติทั่วไป
นี่นะคะก็ตรวจตาเสร็จแล้วนะคะ ผลการตรวจก็ดีรส perfect มากเลยนะคะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยวางแผนไว้ให้ที่ยูริเนี่ยสายตายาว ยี่สิบห้า นะคะ เพราะว่ายูริเป็นคนที่สายตาสั้นมากๆนะคะ เลยทำให้ยาวไว้ก่อนนะคะ จะได้ใช้สายตาไปได้นานๆนะคะ จะได้เห็นเป็นแบบซูเปอร์เลยนั่นเองนะคะ เห็นได้ไกลเลยเป็น super vision เลยนั่นเองนะคะ ก็คือไกลกว่าคนปกติทั่วไปที่มองเห็นนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามนะคะ ประสบการณ์การทำเลสิกของยูริในครั้งนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
อ่าอย่างเงี้ยดีนิ่ง
อ่ะอย่างนี้มองไปเท้าก่อนมองไปเท้าก่อนเออหมอไม่ได้แกล้งนะถ้าเจ็บยกมืออย่างนี้นะ ถ้าเจ็บยกมือนะเออเตรียมเตรียมยกเตรียมยกมือหมอแล้วกันแค่ยกให้รู้ว่าเฮ้ยอีฉันเจ็บนะเออเออเออ
เตรียมมือ โอเค
อ่ะ